สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน Channel ในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาฝากถึงศิลปินหมอลำนะครับ ที่เน้นๆเลยก็คือศิลปินหมอลำเสียงวิหค ในเมื่อเจอดราม่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดของคนอื่น แล้วก็คอมเมนต์แย่ๆไอ้ประเภท toxic นะครับ คือให้ศิลปินอย่าไปเครียด แล้วก็อย่าไปซีเรียสกับคำพูดของคนอื่นนะครับ เรียกได้ว่าอย่าไปทุกข์กับคำพูดของคนอื่นประมาณนั้นนะ ให้ฟังเอาไว้เลยนะครับ เวลาเราเครียดจากคำพูดของคนอื่น เราทุกข์ใจจากคำพูดของคนอื่น ใช้หลักการนี้ครับ คนพูดนั่นแหละ มันรับไว้ อย่าไปรับ เพราะปากเนี่ยจะพูดแต่สิ่งที่เป็นขยะเหม็นๆออกมา มันเลยเข้าหูก่อนนะครับ เพราะปากกับหูมันใกล้ที่สุดของตัวมันเองนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เอาใจไปรับรู้รับฟังไปรับรู้คำพูดของมันก็จะไม่ทุกข์ถูกไหมครับ เพราะสารที่พูดออกมาเนี่ยมันก็จะผ่านหูคือคืนออกไปนะครับ คืนเข้าไปอย่าไปรับฟังความทุกข์อย่าไปรับฟังปัญหาหรือคำพูดจากปากที่เน่าเหม็น ใครส่งก็คือเอาส่งกลับไปนะครับ เหมือนไปรษณีย์ที่ส่งกลับมานะ ก็แค่ส่งกลับนะ ถ้าปากมันไม่มีหูรูดก็คือเข้าหูมันเอง คุณไม่ต้องไปรับแทนมันประมาณนี้แค่นี้ก็จบนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยก็คือหัดช่างแม่งบ้างนะครับ ปล่อยมันไปบ้าง แล้วมันจะง่ายขึ้นเยอะนะ เชื่อผมเหอะนะ คนเราไม่ได้รักเราเป็นล้านหรอก มันก็มีคนหมั่นไส้เราเป็นเรื่องธรรมดาแหละ แต่อย่าลืมว่าคนที่อิจฉาเรามันจะทำให้โลกเราชิบหายนะฮะ อย่าไปสนใจ อย่าไปให้ค่ากับคนที่ไม่รักเรา ให้สนใจกับคนที่เขารักเราดีกว่านะ ฝากถึงศิลปินทุกๆท่านด้วยนะครับ อย่าไปสนใจ อย่าไปให้ค่า แล้วก็เราติดตามคนที่เขารักเราดีที่สุดนะครับ ยังมีคนอีกหลายคนที่เขายังรักเราและเป็นห่วงเรา แล้วก็ติดตามที่จะให้กำลังใจองค์กรเสียงวิหค แล้วก็รักองค์กรเสียงวิหคอย่างล้นหลาม เราโฟกัสที่คนที่รักเรา เก็บภาพบรรยากาศดีๆไว้ เป็นความทรงจำที่ดีนะครับ เวลาเราไปเล่นที่ไหน เราก็เก็บภาพทรงจำ เก็บความน่ารักของคนที่เขารักเราที่เข้ามาพูดคุยกับเรา อย่างนี้ดีกว่า อะไรที่เป็นขยะ เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งอัปมงคลอะไรก็แล้วแต่นะครับ คำพูดเหล่านี้อย่าไปรับนะครับ ปล่อยผ่าน เหมือนกับไปรษณีย์ส่งคืนแม่งไปเลยนะฮะ อย่าไปรับมันนะครับ ไอ้พวก toxic ไอ้พวกปัญหากับปากคนอื่นที่ไม่ดีอ่ะหรือคอมเมนต์แย่ๆอะไรแบบเนี้ยปล่อยมันไปนะ วันนี้ก็เอามาฝากให้กับหมอลำเสียงวิหคทุกๆท่านนะครับ จงสู้ต่อไปแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ไม่ไปสนใจใคร ไม่ต้องไปแคร์ใคร เราเก็บสิ่งดีๆไว้ เก็บคำพูดที่ดีๆไว้ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ และแอดดิววันนี้ก็เอามาฝากทุกๆท่านนะครับ ฝากเป็นรักแฟนเพลงด้วยนะ แล้วก็ ขอกำลังใจนะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจอดิวนะครับยังไงก็ขอบคุณนะตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหคทุกๆท่านด้วยครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ